สวัสดีค่ะ เอาเป็นเย็นตาโฟเส้นเล็กสองขนาด อือหือสุดยอดฝีมือพี่สองสุดยอด <laughs> โอ้อันนี้คืออะไรเหรอคะ
แป้งทอด
แป้งทอด แป้งทอดนี่ แล้วก็เกี๊ยวทอดนี่ แล้วก็ลูกชิ้น ว้า ลึกมาก มีหวานนิดนึงนะคะ ก็เลยจิมินขอปรุงนะ ยับ น้ำส้มเลยจิจิมินชอบกินเปรี้ยว
โอ้
ถ้าพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่า
แนะนำเป็นสีส้ม
สีส้ม
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นแบบผัดซีอิ๊วจะเป็นแบบนี้เลย ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่แนะนำจิมินด้วย แล้วก็พริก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 
<laughs>
จิมินปรุงอร่อยใช่ไหม น่ากินใช่ไหม ทุกคนบอกว่าแบบเวลาจิมินปรุงเนี้ยชอบมาก อืมอืมอืมก่อนนี้เลย นี่นี่ แป้งทอดนะแป้งทอด อืมแป้งกรอบนี่แหละเป็นพิเศษจิมินประทับใจจังหวัดเลยมากค่ะ เพราะว่าทุกคนน่ารัก อาหารก็เลิศ ผลไม้ก็เลิศ
ก็พิตาโคน
พี่ตาคนก็สุดยอดเจอผีเยอะมากค่ะทุกคน ถ้ามีงานอะไรแนะนำจิมินได้นะคะทุกคนเดี๋ยวจิมินจะไปจังหวัดทุกคนเลย
ครับผม
อืม